มันหวังจะเปิดศึกแล้วมันจะตีช่องอานม้าคืนให้ได้สักจุดหนึ่ง แล้วก็ไปโวยวายกับชาวโลกว่าประเทศไทยรังแกมัน แล้วจะได้คุยกับชาวเขมรได้ว่าเนี่ย กูยึดคืนมาได้แล้วนะไอ้ช่องอานม้า เราสร้าง ถนน ทำถนนอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยดันมายิงทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส กระสุนอาก้าเข้าโคนขาดีว่าไม่โดนกระดูกนะครับอีกคนโดนเข้ากลางหน้าอกเลย ดีว่าใส่เสื้อเกราะมันเป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่ามันลุกลามเรา ผมรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการปะทะเกิดขึ้นแน่เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษไม่ลุกลานมันแต่ถ้าลุกลานก่อนไทยสวนกลับแน่ มันเข้าหลักสากลที่เราจะต้องปกป้อง ป้องกันตัวเองตามหลักสากลนะครับ ทุกคนก็ด่าไป ที่ทหารว่าทำไมไม่เปิดศึกสักที ผมเห็นแล้วสั่งอพยพ ชาวบ้าน อีสานตอนบนตอนล่างสี่จังหวัด มีศึกแน่นอนนะครับ ทหารเขาห่วงครับเดี๋ยวไอ้ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรแม่นยิงปล่อยฟุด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 มาแล้วไปโดนชาวบ้าน เสียชีวิตแบบเที่ยวที่แล้วเที่ยวนี้เรารีบอพยพคนออก พออพยพคนออกเรียบร้อย เราก็ยังนิ่งอยู่นะ ตรึงกำลังอยู่นะ ตีสามตีสี่ตีห้าแม่นยิงใส่เราใหญ่เลย เขมรยิงใส่เราใหญ่เลย ที่ยิงใส่เนี่ยไม่ได้ยั่วยุแล้วครับมันต้องการโหมกำลังตีเอาช่องอานม้าคืน ตรงนั้นมันเสียหน้ามากนะจนมันไปสร้างอนุสาวรีย์เข้าไว้แล้ว เป็นหมู่บ้านมันแล้วมันยึดครองมาเกือบสี่สิบปีแล้ว นะครับ ขอบคุณ พี่น้องทหาร ที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ตอนนี้เราต้องสูญเสียไปอีกแล้วนะครับ สูญเสียชีวิตไป ที่แน่นอนคือหนึ่งนายแล้วนะครับ นายทหารเราสูญเสียไปหนึ่งนายอีกหนึ่งนายเจ็บสาหัสนะครับเจ็บสาหัสนะครับใช้คำว่าเจ็บสาหัส ส่วนอีกแปดนายเนี่ยได้รับบาดเจ็บลดหลั่นกันไป แม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ออกบัญชาการรบครับ ใครจะด่าจะว่าท่านว่าไม่เข้มแข็งไม่เด็ดขาดแต่ว่าทหารเนี่ย เขาจะไม่พูดครับ ฟาดเลยครับฟาดเลยนะครับแม่ทัพภาคที่สองรองแม่ทัพภาคที่สองผบ.พล กำลังพลของกองทัพภาคที่สองปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แม้แต่ ตำรวจตระเวนชายแดนที่รับผิดชอบอยู่ ก็ฟาดกันเต็มที่เลยนะครับเสียงปืนดังต่อเนื่อง ตลอดมานะครับ ปรากฏว่าไอ้เขมร มันจะใช้ โดรน ผูกระเบิดเข้ามาบอม ไทยเราจับพิกัดได้ ว่ามันใช้ดาดฟ้าของไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ย บ่อนคาสิโนซึ่งไม่มีคนอยู่แล้วนะ เป็นฐานกองบัญชาการกองทัพโดรน ไทยเลยส่ง เอฟ สิบหก ไปบอม นะครับทำลายโดรน เพื่อไม่ให้มันผูกระเบิดแล้วก็บินเข้ามาทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนพี่น้องประชาชน หรือหน่วยทหารเรานะครับ ไปบอม ทำลายเรียบร้อยไป นะครับไอ้ฝูงแมงหวี่แมงวันนี่นะครับถูกทำลายเรียบร้อยไป อีกจุดหนึ่ง ที่ปราสาทตาควาย ปราสาทตาควายที่เราเหลืออีกสามสิบเมตรเราจะยึดปราสาทตาควายได้อยู่แล้ว แต่เรายังยึดไม่ได้เพราะว่าเขมรแม่นไปอยู่เนินไอ้สามห้าศูนย์เนี่ย มันพื้นที่สูงข่มไปมันก็ยิงใส่เราแล้วมันฝังกับระเบิดไว้เต็มหมด นอกจากนั้นมันยังทำกระเช้าขึ้นมาอีก ทำกระเช้าเพื่อส่งเสบียงส่งกำลังกำลุงส่งทหารเข้ามา เอฟ สิบหก เราตัดสินใจบอมตรงนั้นอีกนะครับไม่ได้ไปบอมตัวปราสาทตาควายนะครับไปบอมเนินสามห้าศูนย์ครับ พังราบไปแล้วนะครับ คาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ผมว่าเที่ยวนี้ก็เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับแถวภาคอีสานนะครับตั้งแต่อีสานตอนบนตอนล่างนะครับสี่จังหวัดเนี่ยนะครับ อุบล อุบล สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ปะทะตลอดแนวชายแดนเลยครับ มันเริ่มเลือดเข้าตาเต็มที่ครับ ผมคาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตมากครับ ผู้บังคับบัญชามันที่รับผิดชอบตรงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย ปกติสระแก้วในเขตกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยเขมรจะไม่กล้าเพราะห่วงผลประโยชน์ ห่วงบ่อน คาสิโนที่มีจำนวนมากที่ปอยเปตนะครับ แต่นี่เบรกแตกแล้วครับ แม่ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่เข้ามา ประเทศไทย จะไว้ทำอะไรล่ะท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ท่านผบ.กองกำลัง บูรพา ท่านพลตรีเบญจพล ใส่สวนแม่นไปให้เต็มอัตราศึกเอาให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับ เอาให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยแหละครับ เท่ากับว่ามีการปะทะตลอดแนวชายแดนแล้วนะครับ ยกเว้น จังหวัดจันทบุรีตราด ซึ่ง อยู่ในความรับผิดชอบของ เตียบันน้องชายเตียบันในเขตกองทัพเรือ ที่ยังเปิดศึกนะครับ ผมคาดว่าหัวจิตหัวใจของเตียบันก็ไม่อยากจะมารบกับไทยแล้วครับแต่ไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันบ้า ในความรับผิดชอบมันเนี่ยทหารบกมันเนี่ยไอ้กองกำลัง บี เอส คิว มันเนี่ยตั้งแต่สระแก้วไปยันอีสานทั้งแนวเลย มันสั่งเปิดศึกแล้วนะครับ คืนนี้พี่น้องประชาชนก็อยู่ที่ศูนย์อพยพไปก่อนนะครับเที่ยวที่แล้วเราเปิดสงครามกันเนี่ย ห้าวัน เที่ยวนี้ก็คาดว่าต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคาดว่าสักสิบวัน สักสิบวันนะครับ แล้วถ้าไอ้ฮุนเซนมันสั่งให้กองทัพโดรนมันเนี่ย บินเข้ามาบอมสนามบินเรา หรือ มันสั่งฝูงโดรนมันบอมบ้านเรือนประชาชน มันต้องตัดสินใจครับตัดสินใจทิ้งระเบิดที่พนมเปญเลย ทิ้งไปที่บ้านฮุนเซนครับเพราะว่าคนสั่งการมันอยู่ที่นั่นเราไม่ได้ไปทิ้งบ้านเรือนประชาชนครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ เราไม่ได้ไปทิ้งใส่บ้านเรือนประชาชนแต่เราจะทิ้งเพื่อให้สงครามมันสงบ คนสั่งการสมัยสงครามโลกเนี่ย พอฮิตเลอร์ตายมันก็จบ นี่ไอ้ฮุนเซนมันไม่ตายมันไม่จบครับ มันก็เป็นหอกข้างแคร่อยู่อย่างนี้แหละครับ ต้องตัดสินใจอ่ะผมว่าท่านต้องตัดสินใจอ่ะ นายกอนุทินเขาก็ไม่ขัดข้องประชุมสมชแล้ว ทุกคนไม่ขัดข้อง ท่านผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเขาไม่ขัดข้องแล้ว ตอบโต้ให้เต็มที่เราไม่ได้ไป ก้าวร้าวที่จะไปยึดแดนเขมรนะแต่คนสั่งการมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ คนสั่งการว่าให้มึงบุกมึงบุกมึงบุกอ่ะ มันอยู่พนมเปญก็ต้องจัดการฮุนเซนฮุนมาเน็ตครับ นะครับ สงครามโลกครั้งที่สองจะไม่ยุติได้อะ ถ้าไอฮิตเลอร์ไม่ตายนะครับ เราก็จิกเป้าไปได้ครับก็จิกเป้าไปได้ครับเราไม่ได้ไปทิ้งสเปะสปะไปโดนบ้านเรือนประชาชนของพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ ในส่วนแนวหลังนะครับ แนวหลัง ตอนนี้มัน จะไประดมพลบริจาคอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ ที่จะไปสร้างบังกงบังเกอร์นะครับเขาก็ทำไปแล้วนะครับทำได้แค่ เอาอาหารการกินข้าวของเครื่องใช้ไปส่งศูนย์อพยพครับถ้ามีแนวหลังนะครับแนวหลังจะไปก็ เอาอาหารการกิน เอาอาหารการกิน นะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับจะเป็นกุนเชียง หรือจะเป็นไข่ หรือจะเป็น หมูเค็ม นะครับ แม้แต่ลูกมะละกอนะครับปลาร้าก็ได้นะครับเอาไปให้แนวหลังนะครับเอาครกไปให้เขาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ข้าวห่อมันก็จะทำข้าวผัดกะเพรามาแจกกัน ข้าวผัดข้าวผัดกะเพรามาแจกกันนะครับหมูฝอยกุนเชียง นะครับพริกอะไรอะนึกภาพเลยครับพี่น้องชาวอีสานกินอยู่ง่ายๆพี่น้องชาวอีสานกินอยู่ง่ายๆข้าวเหนียวส้มตำปลาร้า ปูยังได้เลยนะครับ นะครับ